โอเคครับ เรามาอยู่กับเออ Minecraft เอาชีวิตรอดที่สี่กันเบย เมื่อกี้เป็นเออคลิปใบ้นะ ปกติ part นี้จะเป็น part ห้าอยู่แล้วเชียว มันใบ้ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่แล้ว เราจะมารีวิวให้ดูว่าเราทำอะไรไปบ้างนะ นี่คือคอกฟาร์มของเรานะ คอกฟาร์ม คอกฟาร์ม แล้วเราก็ลากไก่มาเรียบร้อย แล้วก็ไปฆ่าหมูมา ก็ไปลงดันมาสองเหมือง ไม่ใช่สองเหมือง มันเป็นถ้ำสองถ้ำ มันก็สองเหมืองเออช่างมันเถอะ ก็ลงไปสองที่ก็แล้วกัน ลงเหมือง เหมืองแรกเราได้ไอ้นี่มานะ แผ่นซีดี ซีดีแคทนะฮะ แล้วก็ iron อีกสิบกว่าก้อน แล้วก็ถ่านอีกมากมายฮะ โอเค แล้วเราก็ขยายฟาร์มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ขุดตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะมาขุดต่อให้เป็นฟาร์ม sugar cane กันเบยฮะ อุปกรณ์พร้อม โอเคฮะ ผมจะเป็นการเอ่อไถ่โทษนะฮะ ในการที่ทำคลิปใบ้มาได้ไงฮะ ทำคลิปใบ้ให้ลงคอฮะ โอเค เก็บสัมภาระที่มีค่าไว้ ในนี้ โอเค เราจะไปไฟกันแล้วฮะ ถ้าดาบนี่มันเยอะจัง จะไปใช้ดาบเหล็กแล้ว เออ จะไปใช้ดาบเหล็กแล้วนะฮะ โอเค ปิดประตู เออเอามาสองอัน ทำดาบเหล็ก สี่อัน เยี่ยม นี่ ไอรอนซอร์ด โอ้โอ้ไม่มืดง่ายๆเลย โอเค งั้น จะตัดจนกว่ามันจะมืดนะฮะ โอเค แล้วแล้วมันก็มืดในที่สุดนะ โอ้โห ผมไปกินน้ำมา มันมืดนู่นเลยฮะ ลืมกดอัดนะ ลืมสนิทเลย ชึบ จะไปเก็บไข่ ไข่เอ๋ย ไข่จ๋า เยี่ยม อ่าฮะ เฮ้ย ไข่ เอาไข่ อ๋อ รู้แล้วมันออกได้ยังไง ไอ้น้ำนี่นี่เอง <laughs> กลวยก่อนเลย ตามมาครับพี่น้อง โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย มันเป็นเพราะน้ำมันใช่ไหม ที่ทำให้พวกพวกยูออกไปได้ งั้นคราวนี้ก็อย่าฝันว่าจะได้ออกไปอีกเลย ฮึบฮึบ โอเค ฮึบ อ่าฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้เกือบ นี่ เยี่ยม โอ้ โอเค อุดไปก่อนนะ ไม่ต้องเล่นน้ำอีกเลยฮะ นี่ มันจะออกได้อีกไหมล่ะ นี่ โอ้โห แกะเกิดออกไปหมดเลย กูออกได้อยู่แฮะ ฮะ ออกได้ด้วยเหร อืม ทำไงดีวะ โอ้ช่างมันเถอะ โอเค กลับบ้านไปปาไข่ก่อน โอ้โห โอ้ ค้าง โอเค เฮ้ยเจ้า อืม เอ้ยเย่ กลับไปปาไข่ก่อนแป๊บนึง ปิ้ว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 ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เยี่ยม อืม อ๋อ โอ้โห พี่ตั้น พี่ตั้น เออโอ้โห โดนด้วย อืมอือโอ้ได้ธนูอีกแล้ว โอเค ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขี้เกียจลงไปเก็บ ไอเทมของคุณนะ แถวนี้วัวก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า ไม่เห็นมัน drop แค่ลงแค่หลอดเลย เออ เอา โอเคแม่งก็เช้าในที่สุดนะ อืม เฮ้ย this is Sparta โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย สัตว์เอ้ย มึงหันหน้านี้อีก เฮดช็อต ฮึบเชอะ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  อ๋อ เมื่อกี้ซอมบี้ไหมเหรอ ช่างมันเถอะ ฮึบ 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 ฮึบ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  โอเคเราจะไปสำรวจ ไปบวกกันเบย เราจะไปบวกนอกบ้านกันนะฮะ ฮึบฮึบ ฮึบจาฮาชึบ ไม่มีพัมกินบ้างหรือไง ถ้ามีพัมกินนี่กูดีใจเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมาครับแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ โอเคเราก็มาแล้ว เฮ้ยพัมกินอยู่ไหนวะ ไม่มีเลยหรือไง เฮ้ย ทึนทึน เฮ้ย พัมกิน พัมกิน ความฝันกูเลยนะเนี่ย ยังได้ไก่กลับบ้านอีกโอ้ เลือดแหลมเสือสีมันนี่สองแสงเลย โอ้ยังมีอีกอ่ะโอ้โห อย่างเยอะเลยไก่ตามมาไก่ กลับบ้านกันกลับบ้านกัน โอ้โหบ้านเฮ้ยนั่นก็พัมกิน เยี่ยม ไอเทมเบิลเลย นี่กะจะมาไถ่โทษเลยนะเนี่ย ไถ่โทษแบบไปไฟอย่างเดียวไม่ทรงสร้างบ้านละ เจอแต่พัมกินนี่ดวงดีของเราเลยนะเนี่ย ตามมาตามมาฮะ เราจะไปขุดพัมกินกันก่อนนะ เออ ตามมาฮะตามมาตามมาเบย พัมกิน อ้าว ตามมาดิวะ ติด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 ช่างแม่งมันละ ขุด โอ้โห texture pack นี้มันเป็นอะไรที่ไม่เห็นตรงกลางมากเลย มันมันต้องกะเอาไว้ว่ามันมีอะไรอยู่ ถอดเถอะเดี๋ยวขุดพัมกินไปไม่หมดอีก กลับบ้านกันกลับบ้านกัน ฮึบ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 อู้ เคร เครอะไรเราไม่สนนะ แกะแดงนี่แกะบ้านเรา ทุ่งหญ้าสวนา เฮ้ยไก่ไก่ ฮึบชอฮอชุบ โอ้มี ตามมาให้หมดเบย ตามมาให้หมดเบย ฮึบชอบ ฮึบ ใจ โจโจโจตกใจ ชึบฮึบ ชึบ เลยวะ ค่าสายตาไปตัวหนึ่งละ เครอมันโอ้โห ขึ้นมาขึ้นมา เยี่ยมโอเค close the door โอ้กินเฉลิมฉลองก่อนอืมโอ้โหไข่พอดีเลย เออเออ อย่าคิดเลย อย่าคิดเลยออกไปไม่ได้หรอก ไข่อีกแล้วอืม เยี่ยม โอเค โอเคเรามาเก็บเกี่ยวข้าวกัน อ่า อืม เยี่ยม อืม อ๋อ ผลผลิตเราเจริญงอกงามอะ เศรษฐกิจพอเพียงอะไม่พึ่งปุ๋ยอะ เศรษฐกิจพอเพียงไม่พึ่งปุ๋ยเคมีนะจ๊ะ แป๊บเดียวมืดอีกแล้วโอ้ ฮึบฮึบโอ้โห เก็บไปหมดเลย วัววัวแกะแกะโอเค อืมอืม เอากันให้ตูดบานกันไปเลย ตัวไหนที่คิดว่าตูดบานแล้วมันก็จะไม่ตามมา คิดรู้สึกจะตูดบานกันหมดละ โอ้โห โหวิ่ง มาราธอนเก็บไข่ก่อน นะจมดินอีกโอ้ เออ เจอตัวสักที เยี่ยม อ๋อฮะ โอ้ แรมไปเลย นี่เก็บไข่เก็บไข่ จึ๊บจึ๊บ ซอมบี้โอ้ อืมอืม อืม พฤติคอลโอเค อุ้ย ไก่โอ้ อ่ะ เราตัวนี้ไปเลี้ยงบ้านก็ได้อะ ตามมา follow me โอเค follow me follow me follow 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 me โจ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  โอเค ติดไปหนึ่งตัวนะ โอเค เก็บของก่อนโอ้ผ่านหน้าแล้วค่อยมาปลูกพัมกินนะฮะ ชื่อ เอามา เตรียมของ โอเค โอเค ชื่อ อืม โอเค ผ่านหน้าผ่านหน้าเราจะมาขุดตรงนี้กันเพลินเลยนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนผมจะไปขุดแล้วพาร์ทหน้ามาเจอกันนะฮะไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าบ๊ายบาย